สวัสดีครับผมบ่าวมุกดาหารแสดงโขง ครับพาพี่น้องมา เลาะๆ แถวบ้านคำเผิงนะพี่น้อง น้องจินตนาเพิ่น จัดงาน ดำนาให้โลกจำว่าซั่น ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สวัสดีครับผม
เมฆมาจักหน่อย
เบิดบ่กบน่ะ เลี้ยงอยู่บ่ปีนี้ เพาะอยู่บ่
มีแต่แม่มัน
ว้าย บ่ได้เพาะเลยบ่
บ่ครับ
ว้าย โอ้ หรือบ่ได้เลี้ยงเลยปีนี้กบน่ะ
หลายอย่างโพด
เออ โอ้ ดำแล้ว
ไปเลี้ยงตั๊กแตนอยู่เนี่ยนะ
เลี้ยงแล้วบ่
เลี้ยงหลาย โอ้ หลาย
ผมเลี้ยงตัวหนึ่ง กำลังสิเพาะเอาลูกมัน ไก่ไปเขี่ย กินไข่มันจนเบิดเลย เลยบ่ได้ผล เลยได้กินตัวเดียวแล้วเลย
ยกขึ้นหน่อย เออ เฮ็ดคือเตียงเลย ครับ
ดำนาให้โลกจำ เกือบแล้วแล้วพี่น้อง มาสวยจักหน่อย ท่านเงาะบ่เนี่ย <laughs> นี่หอนเงาะพี่น้อง เงาะมาดำนา ครับ ตอนนี้บ่าวมุกดาหารขอลงคลิปตัวนี้ไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายทอดสดต่อนะครับเนาะ สวัสดีครับผม